มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศท่านผู้ชม ผมเบิ่งบรรยากาศด้านหลังผม พุ้น บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชม อยู่ตีนภู บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ เอาๆแบบนี้ มาเบิ่งเห็ดนะครับ มันสิได้ไปแกงบ่มื้อนี้ โอ้ จะเห็ดอิหยังบ่ ดอกม่วงๆ เห็ดแต่เบี้ย เบิ่งผู้มานำท่านผู้ชม เริ่มมันแล้วเด้ เพิ่นบูป่า <laughs> เพิ่นบูอย่างเดียว เขาเจ้าก็มาหาอยู่หากินคือกันนะครับ เขาเจ้าก็มาก่อนหลายคนแล้ว แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี้สิได้บ่ มาหมายใหม่เด้ครับ หม่องนี้บ่ได้มาโดนแล้ว มาเบิ่งมันสิคือซุเทื่อบ่ บรรยากาศจะแบบนี้แหละท่านผู้ชม ฮกอยู่เด้ มีแต่กอเพ็ก นี่ครับ กอเพ็กมันจะเป็นแบบนี้แหละ แถวบ้านผมแบบนี้จะเอิ้นกอเพ็ก อีกกอโจดก็จะคือจั่งหน่อไม้ที่ผมพาท่านผู้ชมไปหาเอาแหละครับ นี่จะเป็นกอเพ็ก มันจะน้อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันท่านผู้ชม มันสิมีเห็ดบ่ บ่เห็นเลยติ เดี๋ยวเราลองหาขึ้นไปเลาะใจติ เลาะตีนภูเบิ่ง คันบ่คือก็อวยกลับไปทางใหม่เฮา โอ้ มันสิสู้ภูทางบ้านเฮาบ่นี่เนาะ ทางปุ้นยังคือกว่าอยู่ หึ โอ้ย เห็ดเพ็ก แม่น เก็บเอาเลย เห็ดเพ็กขาวอากลาก แม่นหมด มีแต่เห็ดเพ็กหมดเลยนี่ โอ้ย พี่นกเป็นหมู่เลย โอ้ย เอามันเห็ดเพ็กแหละครับมื้อนี้ พี่ เป็นหมู่เลยพี่ พี่ พุ้น พุ้น ขาวๆอากลาก
เขาว่าเขา เอ้า เอาที่นั่นเนาะ
โอ้ย ผู้ใดสิบ่เอา คันเขาเจ้าเห็น เขาเจ้าบ่เห็นซื่อๆนี่แหละ แม่นบ่ท่านผู้ชมว่าไผเห็นไผสิบ่เอานะ มันกินได้อยู่แหมเห็ดเพ็ก หมกแซ่บเถอะเด้อเห็ดเผ็ก เห็ดหมกใส่ผักอีตู่ แซ่บ พี่นกจุ่มหนึ่ง มันเห็นบ่อยู่ใต้ง่าไม้นก มัน โอ้ เบิ่งครับ หมู่เดียว สะสมไป ตัวบ่เก็บเอาให้มันหมดโลดนี่ ดอกมันนี่ นี่แต่เห็ดเผ็กตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ แม่นบ่ เห็ดเผ็กหมดเลย หมกใส่ผักอีตู่หลายๆ เห็ดอันอื่นสิบ่ออกอยู่บ่ เห็ดเผ็กก็ออก เอ้า ห้อยเขาเจ้าบูย่างหาอยู่นี่นก ห้อยเขาเจ้าก็ย่างหาอยู่ดินี่ นี่เขาเจ้าบ่เอาติซั่นดิ โอ้ย นกพี่นกหมู่หนึ่งเห็ดเผ็ก เขาเจ้าบ่เอา เออ เขาเจ้าบ่เอาวะ โอ้ย บ่ได้ดอกครับ ผมเอาอย่างเดียว มันกินได้อยู่แหม แม่นมันก็ดอกงามกว่าดอกท่านผู้ชมเบิ่ง เขาเจ้าคือบ่เอา นี่ แต่เห็ดเผ็กผมเอาอย่างเดียวเลยผม เห็นไหม มันก็ดอกงามอยู่ดิ ห้อยบูหาเห็ดแตกเอเลี่ยคือกันตัวนี้ โอ้ เบิ่งมีแต่ห้อยบูท่านผู้ชม เขาเจ้ามาก่อนเห็นรถจอดอยู่ด้านนอกอยู่ สามสี่คัน เอาแต่พวกเห็ดซำปะปี เห็ดอันหน้าแหล่หน้างัวอีหลีตัวนี้เขาเจ้าบ่เอาเห็ดเผ็ก โอ้ บูเลยบ่ บูกะบู ใส่เกิบบูทมาอยู่ครับมื้อนี้ บูกะบู มีบ่น้อครับ คือมิด ยังไม่เห็นสักดอก บรรยากาศแบบนี้แล้ว นก เอิ้นซื่อๆ ว่าอยู่ทางใดซั่นดอก บรรยากาศก็แบบนี้แล้วท่านผู้ชม หาอยู่หากินหาเห็ด หมานบ่หมานก็สิถ่ายภาพให้เบิ่งเด้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมื้อนี้ ซึ่งเขาเจ้าอาจสิเก็บได้ไปก็แล้ว ว่ามารุ่นเขาเจ้า มันอาจสิออกอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าสิเก็บไปแล้ว หน่อไม้จวดท่านผู้ชม หน่องามมาหาเห็ด แต่เห็นหน่อไม้ก็ โอ้ย เบิ่งไง <laughs> หน่อจวดแม่หน่องามคัก อดใจบ่ได้ดอกครับ เอาไปนำก่อน คนมักหาหน่อไม้เนาะ เห็นหน่อไม้มันสิอดใจไหวติ เบิ่ง หน่อไม้จวด พี้แม่ท่านผู้ชม ไปต้มแล้ว พี้แม่แต่หน่องามแม่ โอ้ย หน่อไม้ไปต้มนำกัน ว่า เอาเทิงเห็ดเทิงหน่อไม้ล่ะครับท่านผู้ชมมื้อนี้